สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ชาวฝั่งชาวสปป.ลาว สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปพิเศษนะคะ ดวงความรักครึ่งปีแรก 2566 เป็นคิวของคนที่มีคู่นะคะ คนโสดทำไว้แล้ว คนที่มีคู่ชาว ลัคนาราศีพิจิกนะคะ พี่แมงป่องน้องแมงป่องนะคะแรกกันเข้ามานะคะ มาดูพลังงานความรักของคุณนะคะ จะวาเลนไทน์แล้วนะคะ ความรักจะเป็นยังไงบ้างคนที่มีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ กับเรื่องราวความรักของชาวพิจิกกันดีกว่าสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีอาจารย์แบ่งแบบไทยนะคะ ใครจะดูรายละเอียดก็สามารถคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ณรีลดา65นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ เดี๋ยวอ่านให้ก่อนว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะคะ Between โอ้ไพ่สวยมากนะคะ ว้าว Between ระหว่างอะไร ระหว่างทางของ love ความรักนะคะ พลังงานความรักขึ้นมา สวยงามสว่างไสวนะคะแล้วก็มีไพ่ของรีวิว เดี๋ยวเรามา ดูกับอีก3ชุด อีก2ชุดก่อนนะคะ ให้ครบ3ชุด อาจารย์จะร้อยเรียงเป็นเรื่องราวความรักนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ จะเป็นไพ่ Oracle 3ชุดมาต่อกัน โอเค <laughs> กลิ่นความรักอบอวล <laughs> หอมฟุ้งเลยนะ trap นะคะ ติดกับดักความรักเข้าแล้วนะคะ ชาว ลัคนาราศีพิจิกนะคะ ขอดูกันต่อ Daydream โอ้โห วันๆนี้มีสมาธิในการทำงานไหมคะ ฝันถึงเรื่องราวของความรักมัวแต่คิดถึงคนรักของคุณอยู่ใช่ไหม ชาวพิจิกนะคะ ตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูด้วยเลยอะนะคะ มาลุ้นกันต่อสิ โอ้ยทำไมไม่ออก ติดหนึบ มี not today นะคะ Sunglasses นะคะ โอ้ยทำไมดึงไม่ออกติด Girl Talk <laughs> โอเค น่ารักนะคะไพ่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะสำหรับเรื่องราวความรักของ ชาวพิจิกนะคะ ค่ะมาลุ้นกันนะคะกับเรื่องราวความรักของชาวพิจิกนะคะจะรู้สึกว่า ตรงนี้นะคะคนที่มีคู่อาจจะแบบเป็นแฟนกันอยู่นะคะหรือว่าแต่งงานกันแล้วหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะพลังงานความรักของคุณเนี่ย between มันกำลังอยู่ ระหว่างทางของความรักทางที่จะมาบรรจบซึ่งกันและกันหรือว่าระหว่างทางที่กำลังสร้างความรักให้มั่นคงกำลังสร้างครอบครัวให้สวยสดงดงามก็ได้นะคะบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่า มีการพบกันโดยบังเอิญแล้วก็คบหาดูใจกันมา แล้วก็มันมีความรักที่ดีต่อกันนะคะหรือว่ายิ่งรู้จักยิ่งใกล้ชิดยิ่งรักกันมากขึ้นนะคะมีความรักความผูกพันมากๆหรือว่า มันเป็นความรักที่คุณกับคนรักเนี่ย เดินทางกันมาแบบยาวนานเป็นความรักที่นานแสนนานแสนไกลมากๆนะคะบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ เดินทางกันมาแบบ เหมือนได้เจอคนคุ้นเคยนะคะข้ามภพข้ามชาติแล้วได้มาเจอกันก็ได้นะคะอารมณ์แบบอย่างนี้นะคะมันถึงมีความรู้สึกที่พิเศษถึงมีความรักที่เหมือนกับว่าอบอุ่นในหัวใจความรักที่แบบนุ่มละมุนเหลือเกินมีความโรแมนติกเหลือเกินนะคะ เหมือนกับที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดเป็นความรักที่มันยังไม่ชัดเจนนะคะ เลเวลใช่ไหมเลเวลใช่ไหมเลเวลนะคะ ความรักกำลังจะได้รับการเปิดเผยนะคะความรักกำลังจะได้แบบมี commitment เป็นที่ปรากฏเป็นที่เปิดเผยต่อสาธารณชนแล้วนะคะเปิดเผย status มีสถานะกันแล้วนะคะสำหรับความรักระหว่างคุณทั้งสองคนหรือว่า มันเป็นความรักที่มันต้องรอคอยอุปสรรคปัญหาที่มันกำลังจะหมดไปแล้วคุณจะได้เปิดเผยกับความรักของคุณอย่างเต็มที่ก็ได้นะคะคุ้มค่าสมกับที่คุณรอคอยกันมานานแสนนานก็ได้นะคะชาวพิจิก ในช่วงนี้นะจะรู้สึกว่า พลังงานความรักมันบอกว่าคุณเนี่ยติดกับดักของความรักนะคะคุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่านี้เจอคนที่แบบว่า โปรไฟล์ดีกว่านี้มีฐานะร่ำรวยกว่านี้แต่คุณไม่เลือกก็ได้นะคะเพราะว่าคุณรู้สึกได้ถึงความรักระหว่างคุณกับเขาที่มันเป็นแบบการเข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกันการดูแลให้กำลังใจผ่านความห่วงใยนะคะเหมือนคุณขาดเขาไม่ได้เขาก็ขาดคุณไม่ได้นะคะ trap มันติดกับดักของความรักไปไหนไม่รอดแล้วต่อให้เขาอาจจะเจ้าชู้ขนาดไหนพอมาเจอคุณเขาก็ต้องเลิกเจ้าชู้หรือคุณอาจจะเคยเจ้าชู้ขนาดไหนแต่พอมาเจอเขาเหมือนกับว่าติดกับดักความรักแล้วนะคะกลับมาเป็น เสือที่แบบถอดเขี้ยวถอดเล็บนะคะ มาอยากมาดูแลคุณอยากสร้างครอบครัวกับคุณอยาก take care อยากดูแลมากๆนะคะ นะเพราะนั้นมันมีความรู้สึกความฝันสิ่งที่ดีๆร่วมกันนะคะในการที่เหมือนกับว่าก้าวข้ามผ่านอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะอะไรที่เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้นะคะมันทำร้ายความรักมันเป็นอุปสรรคในความรักของคุณที่ทำให้รู้สึกว่ามันต้องรอมันต้องแบบปล่อยผ่านเวลามันไม่ใช่วันนี้มันไม่ใช่แบบเดี๋ยวนี้นะคะมันต้องอดทนรอคอยอะไรบางอย่างแล้วคุณก็เฝ้าฝันถึงวันที่ความรักของคุณจะได้สมหวังนะคะ จนบางครั้งเนี่ยเหมือนกับว่า คุณอาจจะ ท้อแท้นะคะมันใส่แว่นดำแล้วมองความรักดูอะไรมันมืดมนมันหมองหม่นอยู่ทีเดียวนะคะแต่ว่าด้วยความรักที่คุณมีต่อกันนะคะทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังมีความฝันมีความหวังนะคะ Girl Talk นะคะ หรือว่ามันเป็น Time with Friends นะคะ Moving on happily นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเคยเหมือนกับ พยายามทำตัวแบบมีความสุขมากๆนะคะหรือก่อนหน้านี้คุณทำตัวเหมือนแบบคุณไม่มีความรักหรือเป็นความรักที่มันอาจจะเปิดเผยไม่ได้นะคะทำตัวเหมือนเป็นคนโสดแต่จริงๆหัวใจเนี่ยมันติดกับดักไปแล้วนะคะแล้วก็เฝ้ารอคอยที่ความรักจะสมหวังเห็นไหมคะ ระหว่างทางแห่งความรักของชาวพิจิกอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันไม่ใช่ธรรมดานะคะนอกจากจะอดทนรอคอยแล้วเหมือนกับว่ามันยังต้องมีความหวังความฝันอะไรบางอย่างที่คุณสองคนมีร่วมกันนะคะจนท้ายที่สุดเนี่ยมันทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันได้มาเป็นจริงนะคะ มันได้ประกาศให้โลกรู้สักทีหนึ่งนะคะว่าคุณกับเขาเนี่ย มีสถานะแห่งความรักที่ เข้าใจแล้วก็ผูกพันกันมามากๆนะคะแล้วก็กำลังที่จะอาจจะมีข่าวดีได้มั่นหมายแต่งงานอะไรบางอย่างก็ได้นะคะชาวพิจิกในช่วงครึ่งปีแรก 2566 นะคะ นะ ความรักมาดีมาก เดี๋ยวขอดูเรื่องราวความรักดูรายละเอียดความรักจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะขอดูเรื่องราวความรักของชาวพิจิก มีไพ่ของอัศวินดาบนะคะพลังงานของคุณโจทย์ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้นะคะเขาดูเป็นคนเข้มแข็งดูเป็นคนจริงจังแต่ว่าอารมณ์อาจจะไม่ค่อยแน่นอนอะไรบางอย่าง หรือเขาปล่อยให้คุณรอนะคะหรือเขารอคอยคุณมานานแล้วก็ได้นะคะหรือเขาแอบหลงรักคุณอยู่ก็ได้แล้วก็ รอคอยคุณมานานแล้วก็ได้ หรือบางทีมันเป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะมาในรูปแบบของเพื่อนมาในรูปแบบของเจ้านายลูกน้องแต่ว่าพยายามทำดีนะคะ มากเกินกว่าความสัมพันธ์ทั่วไปนะคะจนชาวพิจิกได้รับรู้ได้ก็ได้อุ้ย นะคะ ขอดูซินะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องรอจริงๆนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจริงๆก็ได้นะคะ รอให้อีกฝ่ายหนึ่งจบความสัมพันธ์ที่ยืดเยื้อยาวนานนะคะ เพื่อที่จะได้มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ Empress นะคะ ชาวพิจิก คุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆก็ได้นะคะ ก้าวหน้าเติบโตในหน้าที่การงานแล้วขาดอย่างเดียวคือเรื่องของความรักก็ได้นะคะ ดูสิ หรืออาจจะเคยผ่านความรักที่มัน ร้ายๆมาแล้วแล้วจบไปแล้วก็รอคอยกับคนนี้นะคะ เขาคือคนที่ใช่ในความรู้สึกของคุณมากๆ อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือเขาที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม Justice จนในที่สุดเห็นไหมครึ่งปีแรก 2566 คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับการปลดปล่อยแล้ว หรือใครที่อยากหย่าร้างนะคะ จะหย่าร้างหย่าขาดได้สำเร็จนะคะ สถานะโสดแล้ว <laughs> มีไพ่ของราชินีไม้เท้า หรือเขาเป็นชาวธาตุไฟ มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ หรือ Empress Emperor ก็เป็นคนไกลเป็นต่างชาติก็ได้ 7ถ้วยกับ Daydream นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ <laughs> ฝันกลางวัน ฝันถึงความรักที่สวยงาม แล้วก็รอคอยนะคะ มีความหวังที่สวยงาม หล่อเลี้ยงชีวิต ว้าว หล่อเลี้ยงความรักของคุณมานะคะ The Sun นะคะ โอ้โห 1เหรียญด้วย แล้วก็มีไพ่ของ The Moon นะคะ เหมือนกับว่าในท้ายที่สุดความรักที่ดูเหมือนกับว่ามีปัญหา มีความเศร้า มีความท้อแท้สิ้นหวังของคุณเนี่ย กำลังได้รับการเติมเต็ม มีปาฏิหาริย์ดีๆ The Sun นะคะ ที่ทำให้เหมือนกับมีมือหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่ยื่นเข้ามาที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ยเป็นจริงนะคะ Justice ความยุติธรรมตรงนี้ที่ทำให้ ความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังของคุณเนี่ยมันมาลายหายไปแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆที่มีปาฏิหาริย์ที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยจะได้มีความรักที่เปิดเผย มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน หรือว่าได้มั่นหมายแต่งงานกันนะคะ หรือได้สร้างครอบครัวมีลูก มีเรือนหอที่สวยงามร่วมกันก็ได้นะคะ เหมือนท้ายที่สุดความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันได้ประสบกับความสำเร็จนะคะ หรือว่าคุณเนี่ยเป็นคู่ที่เหมือนกับว่าสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ด้วยกันมานาน เป็นคู่บุญบารมีของกันและกัน จนตอนนี้มั่งคั่งร่ำรวยแล้วนะคะ เปลี่ยนผ่านจากฐานะของคนที่นับหนึ่งมาด้วยกัน จนตอนนี้เข้าขั้นเศรษฐีกันแล้วก็ได้นะคะ The Sun แล้วก็มีไพ่ของ1เหรียญได้รับการยอมรับนะคะ คุณอาจจะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันมาก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว อาจจะมีการมั่นหมายแต่งงาน การผูกข้อไม้ข้อมือหรืออะไรบางอย่าง เพื่อให้ ความรักของคุณเนี่ยถูกต้องตามประเพณีถูกต้องตามกฎหมายมีการจดทะเบียนหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะเพราะนั้นคุณได้เจอกับคู่สร้างอ่ะเป็นคู่บุญเป็นคู่ที่เหมือนกับว่า ให้กำลังใจนะคะอยู่เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันหรือว่าเป็นฝ่ายที่ดูแล support อีกฝ่ายหนึ่งมากๆเลยก็ได้นะคะหนึ่งเหรียญแล้วก็ The Sun หรือคู่ของคุณคนนี้คือคนที่แบบ คบกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความรุ่งเรือง มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามานะคะจนท้ายที่สุดเหมือนกับพลังงานความรักของชาวพิจิกนะคะคุณรู้แล้วว่าเขาคือคู่บุญบารมีคู่ที่เหมือนกับเป็นพรหมลิขิตที่คุณหรือเขาอาจจะรอคอยซึ่งกันและกันมานานแล้วก็จะได้สมหวังกับความรักครั้งนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคนรัก ของคุณก่อนดีกว่านะคะความรู้สึกของคุณต่อเรื่องราวความรักตรงนี้บ้าง Hierophant นะคะคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีในสายตาของคุณแล้วก็เป็นคนดีที่เหมือนกับไม่ได้สร้างภาพเป็นคนดีที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคอยอยู่เคียงข้างคุณนะคะหนึ่งไม้เท้า ตรงนี้อาจจะเป็นความรักที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้เริ่มต้นใหม่กับความรักเลยก็ได้นะคะ The World โอ้โหคู่ของคุณอาจจะเป็นคนไกลๆนะคะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆนะคะ สามเหรียญหรือเป็นคนที่เข้ามาเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ได้แบบมีโลกใบใหม่ได้มีความฝันที่สวยงามมากๆในการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่ในโลกใบใหม่แล้วก็ อาจจะมีสร้างธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันระหว่างคุณกับคนรักนะคะ The World สามเหรียญตรงนี้ มีไพ่ของว้าวพลังงานของคุณนะคะเด็กถือถ้วยเหมือนเวลาคุณอยู่กับเขาเนี่ยคุณรู้สึกตัวเองเป็นเด็กๆนะคะเหมือนเขาดูแลปกป้องคุณก็อาจจะมีความดื้อๆนะคะมีอะไรบางอย่างกับเขาก็ได้นะคะที่เหมือนกับว่า เราไม่แสดงออกกับใครแต่กับเขาแล้วเราอาจจะทำตัวเหมือนเป็นเด็กๆนะคะให้เขาดูแลให้เขาปกป้องให้เขาดุเรานิดๆอะไรแบบอย่างเงี้ย คนรักของคุณนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะราชาดาบเขาเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ มีไพ่ของ Empress แล้วก็ Hermit นะคะโอเค2ใบเลย <laughs> มีไพ่10ถ้วยเหมือนกับว่า โลกทั้งใบของคุณตอนนี้นะคะ10ถ้วยมันมีเขาเข้ามาเติมเต็มแล้วการมีครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันตอนนี้คุณอาจจะกำลังเป็นพ่อคนแม่คนแล้วก็ได้นะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ก็ได้นะคะ ความเป็น Hermit แล้วก็ความเป็น Hierophant คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆแล้วก็เหมือนกับในช่วงเวลาที่คุณต้องการความเงียบอะเขาให้พื้นที่ส่วนตัวของคุณได้ดีมากๆหรือว่าเป็นสายบุญเหมือนกันในการที่จะเข้าไปดูแลนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณหรือเป็นเรื่องของการทำบุญนะคะการ มีศีลที่เสมอกันก็ได้นะคะ ความเป็น Hierophant แล้วก็ Hermit นะคะ แต่อาจารย์งงกับไพ่ฤาษีตรงนี้ทำไม ไพ่ฤาษีมาสูบบุหรี่มาดูเหมือนแบบคนเร่ร่อน <laughs> งงเลยนะคะ มันเป็นผิดความหมายว่าไพ่ฤาษีคือเป็นคนที่ ต้องให้ความรู้นะคะ ต้องแบบประมาณสมถะ ต้องประมาณอยู่ในถ้ำอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ นะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าไพ่แต่ละชุดบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ตีความวาดไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าเอาความหมายหลักนะ เพราะนั้นเหมือนความรู้สึกของคุณคือคุณได้เจอกับคนที่ดี คนที่ศีลเสมอกัน คนที่เหมือนกับว่า โอบอุ้มหัวใจที่เคยแหลกสลายของคุณให้กลับมาเริ่มต้นใหม่กับความรัก กลับมีความฝันที่สวยงาม กลับมามีโลกใบใหม่ที่สวยงามมากๆกับความรัก กลับมามีครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันนะคะ ไม่ เหมือนกับเขาอาจจะไม่รังเกียจอดีตของคุณ คุณไม่รังเกียจอดีตของเขา หรือว่าถ้าคุณหรือเขาเคยมีลูก เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว เหมือนกับทุกอย่างตอนนี้ก็กลับมา ดูแลดีนะคะ ลูกคุณก็เหมือนลูกเขาหรืออะไรบางอย่างตรงนี้ก็ได้นะคะ คุณเลยรู้สึกว่าคุณประทับใจในความดีใน สิ่งดีๆที่เขามอบให้กับคุณนะคะ แล้วก็มันเป็นพลังแห่งความรักที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยมานานแสนนานมากๆก็ได้นะคะ ในการที่ได้เจอกับเขา แต่บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวคุณมากๆก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนรักทางไกลคนที่แตกต่างจากคุณไปเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูความรู้สึกของเขาบ้างนะคะ คู่กรณีของคุณ ว้าว The Star นะคะ เหมือนกับเขารู้สึกว่าได้เจอคุณแล้วเขาเหมือนกับผูกพันกับคุณมากๆนะคะ คุณดูเป็นความหวังคนที่เข้ามาแล้วเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของเขานะคะ มีไพ่ของเก้าดาบ เหมือนกับก่อนหน้านี้เขาคิดมาก เขาเจอเหตุการณ์อะไรที่มันร้ายๆ เขาหมดกำลังใจหรือว่าต้องทนทุกข์กับปัญหาอะไรบางอย่างที่รุมล้อมรอบตัวเขา แต่ว่าเหมือนกับ คุณเองอะนะคะ สามถ้วยอะให้ความช่วยเหลือให้การดูแลเขา หรือตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณก็ได้ เหมือนกับ lovers นะคะ บางคนเนี่ย เหมือนกับเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน จากความใกล้ชิด จากการได้พูดคุยกันนะคะ จนเข้ากันได้ดีแล้วก่อให้เกิดเป็นความรักอะนะคะ บางคนเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันมาก่อน อาจจะในฐานะของเพื่อน เพื่อนร่วมงาน หัวหน้าเจ้านายลูกน้องนะคะ หรือคนที่รักทางไกลที่พูดคุยกันจนสนิทสนมจนคุ้นเคยจนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แล้วก็ผูกพันมั่นคงจนกลายเป็นความรักนะคะ lovers ตรงนี้ก็ได้ เหมือนเขารู้สึกแบบเขาหลงรักคุณมากๆนะคะ อาจจะเป็นเขาที่ติดกับดักแห่งความรักก็ได้นะคะ หลงรักคุณจนแบบ ไม่สามารถเปลี่ยนใจได้ นะคะ เสน่ห์แรงนะคะ ชาวพิจิก ลุ้นกันต่อนะ มีไพ่ของสี่ดาบแต่เหมือนกับตัวเขารอในการที่จะสะสางปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าเขารอคุณ มันมีเหตุการณ์ที่ต้องรออะไรบางอย่าง รอที่จะมาสร้างโลกใบเดียวกัน หรือรอที่จะผ่านปัญหาอะไรบางอย่าง ให้ลุกขึ้นกลับมายืนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณเป็น Empress เขาเป็น Emperor นะคะ เหมือนเกิดมาเพื่อเป็นคู่ที่จะช่วยดูแลช่วยส่งเสริมกันมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของสามดาบขึ้นมา แต่ว่า ในท่ามกลางปัญหาตรงนี้นะคะ เขากลับรู้สึกว่าเขารักคุณมากๆ แล้วในที่สุดเขาเลือกคุณที่เข้าอกเข้าใจความรู้สึกของเขา เข้าใจความเป็นตัวตนของเขา แล้วเขาก็เหมือนกับ The Star กับ2ถ้วยนะคะ คุณเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของเขานะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของความรัก เรื่องราวของกำลังใจอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเหมือนกับมันเต็มไปด้วยความหวังในการลุกขึ้นสู้กับชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ โอ้เป็นเรื่องราวความรักที่โรแมนติกมากๆนะคะ เป็นความรักที่เหมือนกับมีการให้สิ่งดีๆซึ่งกันและกันเหมือนกับมันมีความรักอะความรักที่แบบ ให้กันแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆก็ได้นะคะสำหรับความรักระหว่างคุณกับคนรักของคุณนะ เหมือนกับในที่สุดคุณเจอคู่บุญบารมีของคุณแล้วนะคะ ชาวพิจิกนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ความรักดีงามขอให้ความรักได้ลงตัวขอให้ความรักได้เหมือนกับว่าได้ไปในทางที่คุณสองคนฝันเอาไว้ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ